ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอล ทีมเต็ง วันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะ ถ้าคุณรู้สึกชอบทีเด็ดตุงเดียว แล้วคุณมีไหมตุงเดียววันนี้เด็ดๆ คอมเมนต์ไว้ได้ ติดต่อสปอนเซอร์แฟนเพจใต้คลิป โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ บางคนถามว่าเป็นคู่ไหนดี ถูกไหม อ่ะ เอาคู่นี้ดีกว่านะครับ ผมว่าหลายๆ คนน่าจะ ลุ้นเชียร์นะครับ ก็จะเป็น แมนยูเจอฟูลแลม โดยคู่นี้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแมนยูเหนือกว่าฟูลแลมเยอะมากๆนะครับแมนยูเนี่ยชนะฟูลแลม3ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับ ชนะ 4-1 3-0 แล้วก็ล่าสุดชนะ 1-2 บุกไปชนะบ้านเขาได้ 1-2 อ่ะ แล้วเกมนี้เล่นในบ้านตัวเองคิดว่ามันโอกาสจะแพ้สูงอ่ะ ก็คงไม่ใช่ไหม ก็คือโอกาสที่แมนยูจะชนะเกมนี้ผมว่าระดับ 95% เลยนะครับ โอกาสเสมอสัก 4% แล้วก็แพ้อีก 1% นะครับ แล้วก็ แมนยูเนี่ยถ้าดูกันตามสถิตินะครับ 4 นัด แพ้ 3 ชนะ 1 ถูกไหม เป็นทีมที่ฟอร์มในบ้านนะครับ อาจจะมีงงๆบ้างบางเกม แล้วก็ทางฟูลแลมเนี่ยเป็นทีมที่จริงๆ เป็นทีมที่นอกบ้านก็ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่นะ เป็นทีมที่เวลาแพ้ชอบแพ้ขาดด้วย แต่มันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่แพ้น้อยมากๆนะครับ แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยฟูลแลมมัน เป็นทีมที่ ตกชั้นแล้วนะเว้ยนะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่ามันจะไม่แพ้หรือลุ้นเชียร์ได้ แต่ถ้าคุณจำได้นะครับเวสต์บรอมเนี่ยเจอลิเวอร์พูลนะครับ คือเหมือนแบบไอ้มาติอุสเปเรล่านี่คือกะเล่นให้ซื้อเลยอะ และเกมนี้คุณดูเดี๋ยวว่าไอ้ทาง ทีมฟูลแลมเนี่ยมีตัวเก่งๆกี่คนนะครับแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้าย นะครับฟองแซมโบอากิซ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม อาเดโมล่าลูกแมนอะไรพวกเนี้ย ใช่ป่ะอาราบิโอโยอะไรพวกเนี้ยมันดูทรงอ่ะผมว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าฟูลแลมทำให้ทีมแมนยูชนะได้ยากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ย มีโอกาสที่นักเตะตัวเก่งๆอาจจะโดนแมนยูมองก็ได้นะเป็นเล่นนะครับ แล้วก็ด้วยการที่เกมนี้ quest มันต้องยิงขาด 1.5 มีโอกาสที่แมนยูจะยิงไม่ขาดได้ เพราะว่าตอนที่มีแม็กควายเนี่ย2เกมล่าสุดแพ้รวด เอาเป็นว่าคู่นี้อยู่ที่มุมมองนะ ผมว่าเกมนี้น่าจะลงเอยประมาณสัก 1-0 2-1 3-2 อ่ะ ทายว่าฟูลแลมไม่แพ้ขาดลุ้นได้ ไม่เหมือนไม่ต้องตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมสนใจลงโฆษณาก็แฟนเพจใต้คลิป มีกันบ้างไหมตุงเดียวของคุณ คอมเมนต์มา ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ
Madness is what you demonstrate, and that's exactly.